ดีจ้า นี่ก็จะมาตัดแต่งกิ่งชะอมหรือว่าผักขะเนาะค่ะ
ต้นชะอมกิ่งมันยาวเนาะ
ตัดแต่งกิ่งให้มันเตี้ยลงแล้วก็
เราก็ต้องตัดกิ่ง
เอาปุ๋ยใส่ให้มันแตกยอดใหม่
กิ่งไปเลยเนาะค่ะ
ที่ได้
ขายได้โป่งใหม่
ไว้เก็บกิน
แตกใบใหม่ยอดใหม่
ซึ่งถ้าเราบ่ตัดมันก็จะสูงไปเรื่อย มันก็จะเฮ็ดให้เราเก็บผลผลิตลำบากเนาะจ้า
ไปได้
เก็บยอดเก็บหยัง
ว่ายูเรีย
มันสูง อันก็เลยต้องมา
แตก
แต่งให้มันเตี้ยลง แล้วก็จะได้เป็นพุ่มใหญ่
ได้จ้ะ
ต่อไป เดี๋ยวตัดกันเลยเนาะจ้า
ตัดออกให้ได้ต่ำที่สุดเนาะค่ะ นี่ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเราก็จะได้กินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็เอาปุ๋ยมาใส่เนาะค่ะที่โคนมันเนาะค่ะ นี่คือชะอมหนึ่งปี
นะคะ งามนะจ๊ะ
ตัดแต่งกิ่งชะอมหรือว่าผักขาเสร็จแล้ว
อันก็จะเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเนาะค่ะ อันก็ขอขอบคุณทุกคน
แล้วก็อัน จะเอาปุ๋ยเอาน้ำมารดเนาะค่ะจักสองครั้ง
อันก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ อันก็ขอฝากคลิปนี้ไว้
เดี๋ยวเขาก็จะแตกใบใหม่ยอดใหม่ให้เราได้เก็บกินต่อไปเนาะจ้ะ
โปรดฝาก อันก็ขอฝากกด
แล้วเขาก็จะเป็นพุ่ม
แชร์กดติดตามให้นำด้วยค่ะ
สวยงามเลยจ้ะเขียว
เพื่อเป็นกำลังใจ
เดี๋ยวอันก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อจ้า
ของผู้ที่ ช่องใน
ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อจ้า
ของ บ๊ายบาย